นี่ครับบรรยากาศหลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ เราก็สิเข้ามานอนกัน เอาเป็นผู้ใดมาได้ใส่อีก เอา ปกติผมก็นอนผู้เดียว เอาเจ้ามาได้ใส่
สวัสดีครับ
เอามาได้ใส่นี่
อ๋อ วัดบานครับ
เอา เดี๋ยวเมื่อกีตาร์เป็นอาจารย์อิงบ่อาจารย์หวังอาจารย์อิงบ่แม่นติ
บอครับมาแท่นเอาอิงเพิ่นครับ
โอ้แท่น
งานครับผม
เอาซื้อหยังครับนี่
ชื่อจานดุนครับ
มาแต่ไสครับ
มาแต่อัน
เดี๋ยวจะว่ามาแต่บ้านเด้อ
มาแต่น้องพ่อครับ
บอกอ๋อคือจังกันหนาคุณคือจังทีมงานอาจารย์บุญอาจารย์แซมเด้อ
แม่นครับบ้านเดียวกันเนี่ยครับ
เอาคือเดี๋ยวมาเล่นกีตาร์แล้ว
ขึ้นไปแจมน้ำเพิ่นครับ
ขึ้นไปแจมแจมซะทีละสองงานเหรอ
แม่เอา
เอาคือเดี๋ยวมาอยู่ห้องนี้เอาจังได๋นี่
ผมหลงมากครับ
หลงมาเอา เป็นมือกีตาร์
แม่นครับผม
โอ้ผมก็ตกใจว่าโดนผู้ใดมานั่ง
แต่ก็เอ้าแต่ก็มานอนนำกันอยู่นี่
เอาบ่อ๋อตะกี้เจ้าบ่มีกีตาร์เนาะข้อยก็จำบ่ได้ล่ะ
เอ้าพี่เห็นภาพสาวมานอนนำกันอยู่สินะ
เฮ้ยบ่มีดอก ผู้เป็นซองคนแก่เพลงครับ
แกเพลงครับแกเพลง
อดีตเบื้องหลังของมันโซโล่บัดนี้
แม่นครับ แกเพลงเพลงใหม่ล้วนๆครับ
นี่บ่มือโซโล่ที่อาจารย์อิง
แม่นครับแบ่งกันก็พอเหรอครับแบ่งกันก็พอ
มีโน้ตให้อ่านบ่นี่อ่านโน้ตบ่นี่เฮ็ดจังได๋
บ่ครับจำล้วนๆครับ
เขาจำว่าสุดยอดเลย ใช้ by heart ตัวนี้
40เพลงจำล้วนๆครับ
จำได้จักเพลง
อันนี้ครับ
จำได้จักเพลงเหรอ
โอ้เดี๋ยวนี้ก็หลายเติบแล้วครับ
สุดยอดครับ
ครับ โชว์ใหม่ครับเปลี่ยนใหม่
ว่าดิสี่ที่ห้านี่สิฮอดเนาะ
ตลอดครับ แม่นครับ
สุดยอดครับสุดยอด คนเดียว บ่ธรรมดาเลยแต่ละคน เอาแม่นอีหยังนี่เอาเจ้าก็เล่นพิณติ
แม่นครับเล่นพิณด้วยกันครับพิณก็ได้ครับ
ไม่ เอา อีหลีบ่
แม่นครับพิณก็ได้คือกันครับ
ป๊าด เล่นให้ฟังนี่เป็นไงบ่ล่ะ
อันไหนครับ
เล่นให้ฟังนี่
โอ้ได้ครับได้พิณนี่ ว่าได้ยืนนี่กันครับ
โอ้ธรรมดาเอาเสียบแจ็คเสียบนั่นขึ้นเล่นให้เบิ่งเบิ่ง
โอ้พิณนี่ก็ พอได้ครับพอได้เพราะก็กาวนี่แหละครับ
ได้ยินข่าวว่าจะสิ มีแห่เด้นั่นนี่
แม่นครับ
โอ้ เอา ป๊าดเบิ่งนิ้วเบิ่งนิ้ว เจ้าเล่นแทนข่อยโลดเพียงล่ะ เอา
โอ้ยเรียน
บ่กล้าเล่นเด้
เรียนพ่อก็กาวอย่างนี้แหละครับ
โอ้ย
เพราะอาศัยเพิ่นอาศัยพ่อเพิ่นครับ
ป๊าด พูดแล้ว
พอได้แน่ครับพอได้แน่ครับ
เจ้าเล่นแทนข่อยซะ
เออ
ข่อยจะกลายเล่นแล้วล่ะมันบ่กล้าเล่นหรอกเบิ่งเนี่ยโอ้ต่างกัน
เว้ย เอ้ย
เบิ่งในของข่อยสามสายของเจ้าหกสายพุ่นเนาะ โอ้เบิ่งเอฟเฟกต์เบิ่งโอ้เบิ่งของข่อยซ้ำฝ่ามือนี่แหมเบิ่งเนี่ย โอ้ยคนละรุ่นเลยไผสิกล้าเล่นนำบัดนี้
มันค่อยเปลี่ยนเสียงทันครับยามนั้นครับ ภาษาไทบ้านครับ
อืม เจ้าเล่นเองซะซั่น
เว้
คือมาบอกให้กันไปเล่นอยู่ โอ้แกล้งกันแล้ว
เว้ย แจมแจมใส่กันครับ
แม่นบ่
แกนี่คงสิบ่ไหวครับเพลงหลายอีหลีครับ
มันสับบ่ทันเนาะเปลี่ยนบ่ทันเนาะหลายโพด
แม่นแม่นครับช่วง
แกะอิหยัง
อะไรครับ
แกะหยัง
แกเพลงครับ
อ๋อมันแกะ
ว่าล่ะอุ้ยเพลงแถวนี้ไล่เนี่ยเพิ่นจัดหนักอีหลีครับ
หนักแบบใด
อุ้ยเพลงหลายหนึ่ง
โอ้ว่ามันจัดหนัก
แม่นครับ
ศิลปินจั่งใด
โอ้ศิลปินมา
ผู้ใดมาแหน่เอา
เจ็ดคนบ่มี
เอา
ลำเพลินลำไย
พูดแล้ว
บ่เอมนภัสรา
อืม
ไปอีกหนึ่งฮะอาจารย์สาธิตบ่
แม่นเดือนเพ็ญ
แม่น แม่นแล้วก็พี่แม่จันเพ็ญ หลายครับหลายหลายแถวนี้ครับ
มีมือกีตาร์มานอนนำอีกต่างหากงานนี่
แล้วมาขาดแต่ผู้สาวมานอนนำ
เอาคือวางซั่นบ่ได้เดะอยู่นี่
หนุ่มโสดสองผมเนาะครับเอ๊ะเนี่ยครับ
แม่น สิบ่ได้หัดดีดกีตาร์ติข้อยแหม
นี่ครับ
คือจั่งใด
ใส่ดีครับ
สอนได้บ่
ได้ครับอันนี้ก็ใส่ดีครับเอฟเฟครับ
ขายของแล้วบัดน่ะ
ขายขายครับขายขายบ่มีเงินใส่ครับ
เอ้า
ใส่ดีครับ
สอนเล่นกีตาร์หน่อยเด้อ
ได้ครับได้ได้
สอนได้บ่นี่เอา
ได้ครับ
ป๊า
ได้ได้โอ้ยบ่เคยแพ้ครับจังซี่ครับ
ด เอาขอซะซั่น
เอาไปเลยครับนะ
เอา ว่าสัวมาอยู่นี่จัก3-4งานสิบ่ได้ดีดกีตาร์เป็นคือเพิ่นอยู่ติ้
โอ ย งานสุดท้ายแล้วครับ
เอาคือว่าจั่งซั้น
เอากับปล่อยให้ออิงเพิ่นอันนี้นะครับ
ตอนนี้เพิ่นไปไส
แกติดภารกิจครับ
อ๋อเพิ่น
ทางบ้านแกเลยให้มาแทนครับ
คลอดลูก เพิ่นท้องเพิ่นได้คลอดลูก
แม่นที่จริงกับน่าสิบ่ได้มาหรอกผมงานนี้ที่แรกสิไปงานบึงกาฬไปไลฟ์สด
อ๋อ
ไปไลฟ์ทีวีนี่ล่ะ
เอาเจ้าก็ไลฟ์สดนำอีกติเจ้าเฮ็ดทีมไลฟ์สดอีกพร้อมติ
บ่ไปทีมไฟนี่ล่ะครับนำคนนี่ล่ะแม่น
อ๋อทีม เสียงทีมไฟ
แม่นครับ
โอ้เพิ่นสิไปอยู่นำกันสามคนแต่ว่าตอนนี้เพิ่นปล่อยเพิ่นไปสอง
แม่นครับ
พลาดตัวซั้น
พลาดแล้วบึงกาฬ
ว่าเจ้าคือหลุดมาอยู่นี่ได้
ก็มาซอยเพิ่นนี่แหละครับอ่า
เขาเห็นเพิ่นแซวว่าจากมือมิกมาเป็นอั่นนักดนตรี
ครับ
บ่ได้แท้ซุ่มตัวนี้
ก็ <laughs> บ่ครับผมเล่นดนตรีมาแต่ใดล่ะครับ
แต่ว่ามาเฮ็ดมิก
เล่น มิกนี่ก็คือช่วงหนึ่งผมไปอยู่นำไอ้เพชร ก็เลยได้ไปเฮ็ดซอยเพิ่นเพชรสหรัฐนี่ล่ะครับ
เพชร เพชร อ๋อ
ก็เลย
อยู่สหรัฐเลย
แม่นก็เลย
สหรัฐอเมริกาพู้นน่ะ
บ่ล่ะเพชรนี่ล่ะไอ้เพชรเรานี่ล่ะครับ
โอ้
ก็เลยได้ไปเฮ็ดซอยเพิ่น
มารอบก่อนคือเห็นปีนไฟปีนนั่นอยู่
โอ้ยอันนั้นมันคือเบื้องหลังครับ
ก็บ่คิดว่าเล่นดนตรีเป็นเนาะโอ้ยเบิ่งนี่แหละครับเบื้องหลังโซโล่แต่ละเพลง บ่มีส้ม เอาเอา เอา
อย่าว่าเด้อเว้ย สมครับ
โอ้ยบ่ธรรมดา
มันอาจจะเป็นแบบว่าการ balance ไหมครับมันสิมีเครื่องเป่ามาช่วยแหน่เฮ็ดให้มันเป็นโน้ตนั่นคือว่าโน้ตมันเพี้ยนไปนั่นคือให้มันเป็นแบบว่าพอแต่เครื่องเป่ามันเป่าออกมาแล้ว
อืม
เครื่องเป่านี่มันอาจจะเป็นคู่แหมโน้ตแต่ละเครื่องออกมาแล้วมันอาจไปกลบกันซุมนั้นแหม
อืม ครับกบ กบอิหยังอีกมันเกี่ยวหยังกับกบอีก
เอา เอากลบเสียงที่เราเล่นสม
อ๋อกบโอ้เสียงโอ้ยเว้าบ่เจ้าเว้าบ่เบิดแหม โอ้ยเว้า วนไปวนมาเลยบัดนี้
นี่แหละครับ
เบิ่งครับโอ้เพิ่นซ้อม
เบื้องหลัง
มารบกวนเพิ่นบ่นี่
บ่แม่นว่า มาจับเล่นปึ๊บเลยครับต้องแกะเพลงครับ
ฮะ แม่นบ่แม่นว่ามาฮอดโอ้ผู้ใดเล่นก็ได้มันบ่แม่นเดะ
แม่นครับ
คันผู้ใดเล่นก็ได้ก็ไปทางไผทางมันล่ะติ
แม่นครับโอ้เพลงนี่คือ ผมนี่ต้องถามเขาเจ้าตลอดว่า เพลงนี้ ต้องของเวอร์ชันไหนเวอร์ชันไหนถ้าแกะไปบ่คือหมู่ก็
อ๋อมันมีหลายเวอร์ชัน
แม่นครับมันมีหลายเวอร์ชัน
อิหยังแหน่ ยกตัวอย่างแหน่เวอร์ชันหลายหลายนี่เอ้าเพลงที่มันเพลงเก่าแหละแต่ว่าให้มันมีเวอร์ชันใหม่นี่เอ้า
ยกตัวอย่าง
เขื่อนลำปาวติ
บ่ครับไม่อยากเป็นรักครับของตั๊กแตน
อืม
ไล่นี่
อ๋อเพลง
โอ้มีหลายครับมีหลายเดี๋ยว เพิ่นส่งมาให้ว่าหั้นเดี๋ยวนี้มีเพลงแบบใหม่คักๆเลยครับ เพลงหนึ่งเพลง
นี่ครับ
อ่า แซ่บแซ่บอีหลีครับ
ของเพลงผู้ใด
เพลงของไอ้ใหม่ครับเพลงประกอบละครครับ
อืม
อันนี้มาอีหลีครับ
นี่แหละครับเพราะว่ามื้อเช้านี้เพิ่นมาบอกผมว่าอั่นเพลงแห่นี่ของศิลป์อีสานเด้อพะนะเอ้าผมเลยตกใจเอ้าอิหยังน้อวะ
อืม
พอแต่ผมอั่น ลงไปข้างล่างพ่อหวังก็เลยบอกว่า โตไปสืบมาแหน่เด้อว่าเพิ่นสิขึ้นท่อนใดพะนะ
อืมครับ
โตไปฟังมาแหน่เด้อ แล้วโตก็เล่นเอาโลดเอ้า เจ้าคือว่าจั่งซั้นซั้นดอก เอ้า
โอ้
โอ้ผมก็บ่ทันได้นั่นอยู่
ไล่นี่สุดยอดอีหลีครับ
จักสิออกมาเป็นจั่งใดล่ะมีแต่อาจารย์นักดนตรีแบบระดับ นั่นเนาะ
ระดับความสูงมาเต็ม
ผมก็หัวแต่หัดเล่นได้ทันได้พอ10มื้ออยู่ดีดพิณน่ะ พู้น โอ้เจ้าเล่นแทนข้อยซะ
โอ้บ่ได้อีหลีครับผมบ่ได้จับโดนแล้วบ่ได้จับมาเป็นปีแล้ว
เอ้า อ๋อคือจับอยู่นั่นคือว่าบ่จับ
<laughs> เพิ่งจับมื้อนี้แหละครับมื้อแรก
อ๋อเพิ่ง โอ้ยเว้าโพดเนาะบ่ได้จับพิณมาเป็นโอ้พู้นน่ะพู้นแหล้ว
ของมีคู่ของมีคู่ครับ
แม่น เอาครับ
ครับ
สุดยอดเดี๋ยวนี้ซ้อมต่อแล้ว
เขา สามตอนแล้วครับ
จั่งใดก็ฝากไว้นำก็แล้วกันวันที่4 สิงหา
แม่นครับวันที่4 สิงหาครับ
บัตรราคาเดิมครับ149บาท
ครับ
ฟ้าวเข้ากลุ่มกันเลย ศิลปินก็7คนพู้นล่ะ
เจ็ดคนแม่นคุ้มคุ้มอีหลีครับ
ผู้ใดแหน่ลำ โปรโมชันงานสิชื่ออิหยังลำเพลินลำเดินลำเต้ย
แม่นครับ
สิมีลำพูนเต้ยลำเพลินวงศกร
ครับ แต่ว่า
ลำไย
โอ้คุ้มอีหลีครับเรา
สาธิตโอ้ยมีทุกรูปแบบ
คือว่า เราไปเข้าเบิ่งแต่ละคนเนาะคือว่าเจ็ดคนเนาะครับ
แม่น
เราไปเที่ยวนำงานแต่กี้โอ้มื้อละ 700แม่นเจ็ด
โอ้ยยากเดะแต่งานกาชาดเจ้าได้ไปเบิ่ง7 มื้อเลยเดะ
แม่น แม่น
คันแม่นเขาจ้างมานี่
แม่นแต่ว่า
แต่ว่า
พวกผมไปนี่ไปเล่นเปิดนี่จักให้เขาเจ้านี่ พ้อแค่ศิลปินผู้เดียวเดะ
แม่นบ่
แม่นบัตร100 200แหน่ แม่น
แต่ว่างานนี้คุ้ม
แม่นโอ้คนก็ศิลปินเจ็ดท่านหาลำไยลำไยมาพร้อม
ลำไยก้อยชาลินีอีกโอ้สุดยอดสุดยอด
ลำไยแฮ่งแม่นครับแฮ่งเบอร์ใหญ่ครับแม่นครับแฮ่งมีแต่คนเบอร์ใหญ่ใหญ่ครับ
เพชรศรีแอนอรดี
แม่นครับ
โอ้บ่ธรรมดาหาเบิ่งยากเพราะว่าคันไปซื้อบัตรเบิ่งนำหมอลำ แบบเป็นตอนสมัยมันแสดงได้ก็ได้เบิ่งแค่วงเดียว
แม่น แม่นครับเดี๋ยวนี้แฮ่งบ่ค่อยมีแล้วครับ
แม่น
บ่ค่อยมีแล้วงาน
ผู้ใดทันได้ซื้อบัตรก็รีบซื้อครับ
แม่น คือมันปี82บ่ครับว่าสิออกงานได้
อ้าวคือว่าคือโดน <laughs> สิบ่ได้เซาเล่นก่อน
ก็จั่งว่านี่ล่ะครับ
บัตร
คัก
149 บาทเนาะ
แม่นครับ
ทางแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมหรือว่าสิทักไปในเฟซหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย
แม่นครับ แม่น แม่นครับ
ผู้ใดทันได้ซื้อก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ
แอดมินเขาเจ้าทำงานอยู่ครับ
พลาดบ่ได้ แม่นเขาทำงานตลอด24ชั่วโมง
แม่น ครับผม
149 บาท
แต่อาจสิช้าแหน่ครับอาจสิช้าแหน่คนมันเข้าหลายครับ
ไว้เจอกันครับผม
ครับผม
ขอบคุณหลายๆสุดยอดเลย
ขอบคุณหลายสวัสดีครับ